มาข่าวนี้กันบ้างคุณผู้ชมค่ะคุณลิเดียแล้วก็คุณแมทธิวค่ะ
อืม
คือเขาก็มีภาพที่โพสต์ด้วยกันบ่อยๆนะแม่เนาะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีดราม่าเบาๆเพราะว่า
อะไรอ่ะ
มีคนนำภาพของพี่แมทธิวสามีของพี่ลิเดียเนี่ยนะคะขณะที่ทำพิธีกรบนเวทีไปโพสต์พร้อมใส่ข้อความในเชิงคุกคาม sexual harassment หลายคนมองว่าไม่ควรแล้วก็ไม่เหมาะสมล่าสุดเจอคู่สามีภรรยาค่ะได้เผยถึงประเด็นดราม่าที่ผ่านมาให้ฟังว่าอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
อาจจะหล่อที่สุดบนเวทีนะเพราะ
พ่อคนเดียว <laughs> พี่แมทไปบวชมาด้วย
มีผู้ชายคนเดียวเลย <laughs> มีแต่ผู้หญิง
ก็เลยแบบผมเพิ่งขึ้นก็เลยเป็นทรงผมใหม่ด้วยอะไรอย่างนี้ ก็รู้สึกว่าโอเค ถ้าเขามีคนชื่นชอบอะไรอย่างนี้ดีค่ะ แล้วก็เป็นทรงผมทรงใหม่ตอนแรกเด็กก็แบบแอบไม่มั่นใจเพราะไม่เคยเห็นผมเขาสั้นแบบนั้น แต่ว่าพอตัดออกมาแล้วทุกคนบอกว่าอุ้ยพ่อดูเด็กลงพ่อดูเด็กลงแล้วก็โอเคดีเลยพ่อหล่อขึ้นคือเห็นว่ามันมีกระแสมาอะไรเงี้ยว่าโดนคุกคามแต่เอาจริงๆเดียก็ไม่ได้ไปดูในส่วนของ detail เท่าไหร่ก็เลยแบบไม่ค่อยรู้ว่าเขาพูดอะไรบ้างแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากค่ะ ก็แบบปล่อยผ่าน
จริงๆก็ไม่สนับสนุนเรื่องแบบนี้อยู่แล้วล่ะครับผมยังไงเรื่องแบบนี้ก็ผมว่ามันก็ไม่ค่อยเหมาะสมในสังคมเดี๋ยวนี้มันจะไม่อยากให้มันมีตัวอย่างที่ไม่ดีขอบคุณมากเลย
ไม่ได้ว่า แต่เอาจริงๆได้ว่าโพสต์นั้นคือคงออกมาโดยแบบไม่คิดว่าเป็นเขาคงขำๆมากกว่าคงไม่ได้แบบลงมาแล้วแบบซีเรียสที่แบบจะคุกคามขนาดนั้นคือเดี๋ยวว่าเขาลงเป็นแบบฮาๆของเขามากกว่าอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้คิดมากก็คงไม่อะไรมาก
อาจจะเขียนกันเล่นๆ
อุ้ยใช่พี่เห็นด้วย
แม่หนูว่าอยู่ที่เพศ ถ้าสมมุติว่าเพศหญิงโดนโพสต์ประมาณนี้เราจะรู้สึกว่าเราถูกคุกคามทางเพศแต่พอเป็นเพศชายโดนโพสต์แบบนี้บางคน
อ่า
sensitive หน่อยจะรู้สึกว่าถูกคุกคามแต่บางคนเห็นแล้วจะตลก ขำๆเวลามีคนมาแซวว่าอุ๊ย
อืมจริง
เห็นแล้วแบบรู้สึกจังเลย
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยเห็นผู้ชายคนนี้อุ๊ยตายแล้วฉันรู้สึก
โอ้เห็นแล้วถ้วยฟูอะไรอย่างเงี้ย
อยากกินขนมถ้วยฟูจังเลย
อะไรอย่างเงี้ย
เป็นผู้ชายก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
แต่พี่ชอบการตอบคำถามของพี่ลิเดียมากก็
ค่ะ
เรามองเป็นสนุกสนุกแล้วเขาคนโพ่สต์ก็ไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช จริงๆพี่แมทธิวกับพี่ลิเดียเขาก็จะเป็น feel แบบฝรั่งฝรั่งอยู่แล้วเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก
ใช่ ใช่
เนาะแต่ถ้าเป็นพี่ลิเดียโพสต์รูปแล้วมีคนเอาไปแบบ ประมาณคุกคามอ่ะอาจจะซีเรียสอีกนะผู้หญิงจะ sensitive มากกว่า
เอออัน นี้ผู้หญิงเราจะอีกเรื่องหนึ่ง ใช่อุ้ยแมทธิวนี่คือหล่อเนาะ
นะคะ ก็หล่อมากไงแม่เอาหล่อไม่หล่อหล่อไม่หล่อตอบค่ะ
2541วิ่งตาม
ตาม
2541วิ่งตาม41นี่คือย้อนกลับไปเกือบ20 30กว่าปีนะ
ตั้งแต่สมัยยังเป็นทรงผมยาว
มหาลัยปีหนึ่ง
โอ้โห
นะคะไปเที่ยวผับในเงิน60
หล่อสุดๆ
บาทแล้วก็แลกน้ำอัดลมยืนทั้งคืน
โอ้โห
พอมาพี่รอพี่เขาขึ้นตีหนึ่ง
ใช่ไหม
โรงแรมวสุมหาสารคามพี่วิ่งตาม
นี่ไงเป็นไงล่ะ
พี่แมทธิวพี่แมทธิวไม่อยากให้ใครอยู่ใกล้เธอ
<laughs> พี่แมทธิวพี่แมทธิวอย่าฮะ
ไม่อยากให้ใครอยู่ใกล้เธอร้องเพลงเร็วคือ1 2 3
อย่าตัดผมไม่ดีไม่เอานะอย่า
แม่อันนี้มัน
ตัดผมฮะ
ทำไมเราทันน่ะ
อันนี้มันเจมปะ
ทาน
อุ๊ยอ้าว
อย่าตัดอะไรก็ตัดไปอย่าตัดผมพี่แมทธิวครับผม
ผมยาวไง
ที่เราจำได้เพราะว่า
เพราะว่า
ช่วงที่พี่แมทธิวออกอัลบั้มฝ้ายเป็นศิลปินฝึกหัด URS
อ๋อ คุณนี่ก็ผ่านเยอะเหมือนกันนะ
เยอะแม่17 ก็เข้ามาในกรุงแล้วก็เซ็นสัญญาจะเป็นศิลปินแม่แล้วก็อยู่สัก4-5
เออดีดีอันนี้ดี
ปีก็ลดน้ำหนักไม่ได้ไม่ได้ออก
ประวัติเยอะจริงๆ
ประวัติเยอะจริงๆ
ต้องสู้ชีวิตนะใครก็ตามเนาะ
สู้